มาอยู่กับซองแจ็ค PMC เอ็มนะนี่เนออาจารย์จะมาออเดอร์นึ่งเอาเลยทุกคนเบิ่งนาะเป็นออเดอร์ที่มั่นใจและเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะเ่างามเลยเนาะมาส่วนล่างนี่งามทุกคนแต่ว่ามาวูนี้ว่างามเลยแต่ว่าเบิ่งจะห้าจุดอ่าออกออเดอร์ให้ทุกคนเบิ่งนาะแล้วเอาไปนําใส่ได้เนาะเทคนิคว่าเป็นอย่างอาจารย์คือกดซื้อเป็นอย่างคือกดขายเนออาจารย์จะแชร์เลยทุกคนนาะออเดอร์นึงเนออาจารย์จะสต็อปล็ลอตเลยนาะสต็อปลหลอตคือฮอปเดิร์กตอนเ้กเวลาเนาะ สิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมงครึ่งนะทุกคนอ่าเดอร์นี้อ้ลงมายาวสีเนาะลงมายาวติดติดต่ำตัวนี้วะจุดนี้อ่าจุดนี้เส้นอารมีนะครับแน่นอนเออรนี้ซื้อทุกคนซื้อเลยลงมาต่ำในครับแหละนอนลงมาต่ำในครับเลยเนาะแล้วแห่งซื้อพักดันราคาขึ้นไปเนาะสังเกตว่ามันลงมาหดจุดนี้แล้วแห่งซื้อแห่งซื้อพักดันราคาขึ้นไปขึ้นไปเนาะจนว่าอ่าลดเส้นราคาตัวนี้ขึ้นไปเนาะอาจารย์เลยตัดสินใจกดซื้อเดอร์นี้เนาะหนึ่งลอยเลยเนาะค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่เนาะเพราะว่าแหหหห่่งงซซืื้้ออกก็็มมาาาาาลลยแนนะะคเย <c oughs> เลยตัดสินใจกดซื้ออ่าขึ้นไปแล้วเนาะขึ้นไปแล้วะแน่น,นอนเรยะเดินหน,นะนีวิน,วน,วน <c oughs> เนะเาะานทุกคนวิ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 นโอเคเนาะสวยงามอ่ะสาวินทุกคนอันนี้คือเป็นบทเยียนอีกบทเยียนหนึงนะ่งเนาะที่สามารถไปน,นําใส่ได้ทุกคนเนาะสังเกตว่าแหงขามันลงมายาวสิเนาะลงมาเนาะติดตัวนี้เนาะเห็นวะตัวนี้เนาะจุดนี้มันเป็นแนวหา แนวฮับส <Nej>, ูงสุดเลยแต่ว่าม <1 French> <Hence, ocide. 3> ันลงมาหยุดจุดเดียวกันนิหนึงแทงสองแทงสามแทงลงมาหยุดจุดเดียวกันนี่เนาะอ่าแล้วมาเบิ้งแทงตัวนี้เนาะลงมาต่าจุดจุดเดียวกันที่แทงตัวนี้ต่ำเนาะต่ําลงมาเนาะแน่นอนเนาะลงมามันต่ำแล้วมันเทซื้อขึ้นไปเนาะเทซื้อขึ้นไปแน่นอนเนาะแทงซื้อมาเฮากดซื้อออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่มั่นใจทุกคนออเดอร์ที่มั่นใจเลยเนาะโอเคเนาะเบิ้งออเดอร์นี้คือการอลไรทุกคนเนาะแทงลงมาฮอนนี่และแทงซื้อพักด้านราคาขึ้นไปแล้วมันก็ขึ้นปิดเขียว ปิดเขียวถ้าต้องเบิงเงอนหลังเป็นหลักทุกคนเบรงเนี่ยครับในต้านรอทุกคนเด้ออ่ะการสลับคลิปนี้วางว่าทุกคนจะได้จุดออกออเดอร์นะจุดออออเดอร์ที่สามารถสร้างกําไราได้เ่ราว่าจะเป็นตลาดใดก็ตามมันจะมีจุดสร้างกําไรเาได้เนาะสะนั้นเราต้องใจเย็นต้องรอาาราทางสรับไพร์ดีเทรดเนราะว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็ตามทุกคนนะวันนี้อาจารย์มาเทศอ่าในแพลตฟอร์มเนาะเอฟทีเจตติ้งเนาะมีแต่ว่าฮอบต่อไปเขาจะเฮ็ดอ่า จะเทรดใน b x t r a d e ชได้ทุกคน,นอ่ะสำหรับคลิปนี้ทุกคนนะบ๊ายบายได้ทุกคนได้อ่หวงังว่าทุกคน,นจะได้ปุถุเถียนได้ทุกคนได้อ่ะบ๊ายบาย